ขีดละ เท่าไหร่ครับพี่
ไม่ได้อะ เป๊ะเป๊ะ ตามคำสั่ง
ไหนเลือกได้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยจ้า
ตอนนี้ผักหวานขายยังไงคะเนี่ย แล้วไข่มดแดงอะคะ
ต้องถามด้วยราคาขายส่งขายปลีกว่าขายส่ง อ๋อเขาลงที่ว่า ขายส่ง
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ไข่มด300รับเข้ามาโลเท่าไหร่ครับ รับมาโล300ครับ ขาย400
ลูกค้านิยมบริโภคเยอะไหมคะ
เยอะครับ
ได้เลยค่ะใหม่ๆเลยค่ะ ใหม่สดกันเลยนะคะ ค่ะมาจากตาก
จังหวัดตากเหรอคะ อ๋อมาส่งถึงนี่เลยเหรอคะเนี่ย
มาทุกปีค่ะ ปีละครั้งปีละครั้ง
เป็นช่วงไหนคะที่มันออกเยอะ
ช่วงนี้แหละ ช่วงเดียวช่วงนี้ปีเดียวปีละครั้ง
ราคาปีนี้เมื่อเทียบปีที่แล้วเป็นไงคะ
เท่ากัน